ครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้นะครับก็สิมาสรุป นะครับหวย อ่าบนล่างนั่นละ ขออย่าใส่ปากกาแดงเด้อ นะครับ ก็บ่ค่อยได้มีเวลาปานใดเนาะครับธุระปะปัง ก็หลาย นะ <laughs> เข้าใจผมนำนะครับ ผมก็เข้าใจอยู่ผู้ลางคนก็อยากรู้อยู่ดอกว่า สรุปตัวใดตัวใดหยังซี้นะ ไอ้ผมสิสรุปแบบง่ายๆเด้อบ่ไอ้ ตีตะลงตารางให้เบิ่งคือแต่เก่านะครับ หาสามมาจากไหนบุ <coughs> อันนี้หกแล้วเนาะหกตัว นะครับ ก็ให้เบิ่งก่อนจักหน่อยเนาะ ผมก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะวะแต่บ่ได้มาเขียนไอ้ว่าเป็นชุดสรุปให้พี่น้องเบิ่งนะ อันนี้ สรุปเด้อ สรุปบนล่างอ่ะล่ะ นะครับ อันนี้เป็นเลขบนนะครับ มันนี้สิเป็นเลขล่างนะครับ ใช่ล่ะเดี๋ยว <laughs> ขอเบิ่งก่อน อืม สามแปด สามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สามหก สามหนึ่ง สามแปด แปดหกกลับมาแล้ว เลขล่างบนเน้นปานใดเด้อครับเด้อถ้าเน้นก็ เน้นไปที่เลขสามนะครับสาม ยังดอก เดี๋ยวไอ้สิเน้นให้อีกเช่นนึงนะครับ สี่หก หนึ่งเก้า นะ อันนี้เขียนใส่มันครบสิบสองตัวซื้อดอก <laughs> เนาะเขียนไปซื้อดอกเขียนให้มันครบซื้อนะ เห็นมาบุ <coughs> อันนี้เป็นสรุปนะครับบนล่าง สิบสองตัวนะ ชุดสรุปสิบสองตัวบนล่างล่ะ ผู้ละคนก็ว่าหลายผู้ละคนก็ว่าเน้นให้แน่ เลขล่างนะครับซื้อตัวนี้ แต่ว่าไก่ในนี่ก็ อาจจะออกนะแต่ว่าไอ้ส่วนตัว นะบ่เป็นส่วนขาเด้อส่วนตัว <laughs> นะครับ เอาสีแดงวงสีแดงมันบ่เห็นเอาสีดำนี่ละวง อืม หนึ่งหกหนึ่งสี่นี่ก็ มันบ่อยู่ในสูตรห้าเจ็ดนะครับ แต่จะให้เน้นอีหลีนะ ห้าสี่ห้าหก เจ็ดสี่เจ็ดหกครับ นี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว เลขล่างเน้นไปตัวเดียวนะแต่พวกพวกนี้ก็ ซื้อได้นะครับ อาจจะอยู่ในนี้แหละ นะครับ <coughs> แต่ว่าพื้นมันอีหลีกะ นะ ไอ้เลขไอ้นี่นะไอ้สูตรหาเจ็ดเท่านี่ มันมั่วๆเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นน้ำกล้องมั้ง นี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะออกในนี่แน่นอนนะครับ เราจี้ไปที่เลขบนนะครับ สำหรับผู้มีเงิน ผู้ที่มีทุนแน่นะครับ บางคนก็มักอยู่ได้แปด อิหยังล่ะแปดหกแปดสี่ ผู้ละคนก็มัก สี่สี่สี่แปดอิหยังก็แล้วแต่ของพี่น้องนะแต่เลขผมคิดว่าเนี่ยออกในนี้นะครับ ออกในนี้บัดนี้ผมเอาก็เลยเอามาสรุปให้เป็นสิบสองชุดบนล่างนะครับ อย่าลืมสูตรห้าเจ็ดนะครับ อย่าลืมสูตรห้าเจ็ดก็จริง <coughs> นี่ก็สรุปแล้วละ นะครับ ส่วนตัวผมจะเน้นไปสามสองนะครับเลขล่าง แต่ตัวอื่นนี่ก็ซื้อไปซื้อละ เลขบน นะครับก็ซื้อตามนี่ละ จะสิถือบ่ถือก็แล้วแต่ดวงนะครับ <coughs> แต่อยากให้เน้นสูตรห้าเจ็ดไว้ก่อน แล้วสูตรห้าเจ็ดมันก็บ่ติดดับมันก็มี สูตรห้าเจ็ดที่บ่ติดดับนะครับมันก็สิมีห้าสี่ห้าหก เจ็ดสี่เจ็ดหกมีแค่เลขแค่สี่ตัวนะครับ หนึ่งก็บ่ติดดับนะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหกนี่ก็บ่ติดดับเหมือนกัน ก็สิมีศูนย์พร้อมอยู่ดอกมั้ง <coughs> เดี๋ยวผมมาให้เบิ่งก่อน นะแต่โซผมสรุปแล้ว ถ้าเกิดมันมานะนี่เด้ ดับบนมันบ่ล่ะหลักร้อยมันจะมี ห้าหกเจ็ดแปดที่เหลือ <coughs> แปดนี่ก็ติดดับไปแล้ว ก็ที่เหลือหลักสิบจะมีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับหลักหน่วยจะมี ศูนย์ สามสี่หกจะเน้นที่สุดไปก็คือสี่กับหกนะครับ แต่ศูนย์กับสามก็คือแค่ตัวกัน นะ อันนี้ที่จับเคยจับให้เบิ่งแล้วแต่ก่อนไอ้กุละโดนๆ <laughs> อันนี้เป็นสูตรห้าเจ็ดนะครับอย่าที่มันไอ้ตัวนี้ก็ได้ <coughs> แล้วที่มันบ่ติดดับ แล้วมันมาชนกับไอ้สูตรนี้เฮาก็สิมีอยู่นี่แหละที่ผมไอ้เฮ็ดสี่เหลี่ยมให้เบิ่งนะสมัยตะกี้ สมัย <laughs> พีสมัยมาอีกแล้วจ้า นะครับ กะ หาสามหาสี่หาหกครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกนะเป็นเลขบน หนึ่งสี่หนึ่งหกก็งามเหมือนกัน ก็เอาตามที่ผมไอ้เฮ็ดให้เบิ่งนั่นละ นะครับก็เป็นไปตามนี้ เอ่อ เดี๋ยวเอาเลขสามตัวก่อนไหม จับเลขสามตัวงวดแรกนะครับ เบิ่งก่อนมันสิมาบ่มาบ่ เออ เอาอันนี้ให้เบิ่งพร้อมนะครับมือสรุปแล้วเด้ อันนี้เป็นเลขปฏิทินนะครับ ที่จับออกมานี่ไอ้ที่ขีดขีดไว้บ่แม่นว่าขาทิ่มเด้ <laughs> แล้วก็บ่แม่นว่าเน้นนะครับ แต่ที่มันไปซ้นอยู่กับสูตรเฮามันก็สิมีอยู่หนึ่งสี่หนึ่งหกนะครับที่ว่ามันไปซ้นกันอีหลีนะจะจักมันสิออกบ่ออกสร้างของมันดอกว่า ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดหาก่อนไหม อืม เอออันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับ กล้องคือมั่วแท้บุ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมเอาไอ้นี่มาเซตกล้องให้พี่น้องมึงก่อน แกนพี่น้องบ่เห็นสะดอกว่า เดี๋ยวผมเซตไอ้